สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการ EEC Focus เช่นเคยนะคะ พบกับแพรววันวณิชพัฒสอนธนาพิชัยค่ะ วันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามภาพรวมการลงทุนในพื้นที่ของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ รวมถึงจะพาไปดูยอดขอรับการส่งเสริมการลงทุนในช่วงครึ่งแรกของปี 2566 ด้วย ซึ่งปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ EEC ค่ะ รู้หรือไม่ว่ายอดรวมของการลงทุนตั้งโรงงานนิคมอุตสาหกรรมในรอบ 8 เดือนของปี 2566 มีมูลค่าสูงถึง 438,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 477 ส่วนยอดขอรับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI ในรอบ 6 เดือน ทะลุ 364,420 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 70 หลังจากที่รัฐบาลเดินหน้าโครงการ EEC อย่างต่อเนื่อง และการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ก็เริ่มเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้นักลงทุนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ มีความมั่นใจแล้วก็เข้ามาลงทุนขยายกิจการ ตั้งฐานการผลิตใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เห็นได้จากภาพรวมการเติบโตของยอดขายนิคมอุตสาหกรรมในปีนี้นะคะ ขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมาก คุณวีริศ อมรปาน ผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.ได้ให้ความเห็นเอาไว้ว่า ในรอบ 8 เดือนของปีงบประมาณ 2566 พื้นที่นิคมอุตสาหกรรมทั่วประเทศมียอดขายและยอดเช่าสูงถึง 4,942 ไร่ ในจำนวนนี้เป็นพื้นที่ EEC 4,157 ไร่ สูงกว่าปีงบประมาณ 2565 ทั้งปี ที่มียอดขายพื้นที่ 2,016 ไร่ หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 145 ในจำนวนนี้เป็นพื้นที่ใน EEC 1,717 ไร่ เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 142 รวมทั้งยังสูงกว่าเป้าหมายที่กนอ.ได้วางไว้ด้วย และคาดว่าในปีงบประมาณ 2566 จะมียอดขายและเช่ามากกว่า 5,000 ไร่ ซึ่งเป็นสถิติที่สูงกว่าช่วงก่อนเกิดโควิด -19 และยังเป็นสถิติที่สูงเป็นประวัติการณ์ด้วยค่ะ ในส่วนของเม็ดเงินการลงทุนในรอบ 8 เดือนของปีงบประมาณ 2566 ที่มีมูลค่าสูงถึง 438,000 ล้านบาท สูงกว่าทั้งปีงบประมาณ 2565 ที่มีมูลค่า 75,857 ล้านบาท เพิ่มขึ้นเยอะนะคะถึงกว่าร้อยละ 477 ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์และการขนส่ง รองลงมาก็จะเป็นอุตสาหกรรมเหล็กและผลิตภัณฑ์โลหะ อุตสาหกรรมยางและพลาสติก อุตสาหกรรมเครื่องยนต์และเครื่องจักร อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ส่วนในพื้นที่ EEC มีการแจ้งเริ่มประกอบกิจการ 92 โรงงาน จากทั้งหมด 115 โรงงาน แบ่งเป็นพื้นที่ชลบุรี 51 โรงงาน ระยอง 37 โรงงาน และฉะเชิงเทรา 4 โรงงานด้วยกันค่ะ สาเหตุที่การลงทุนในไทยเติบโตสูงขึ้นอย่างมากเลย ก็เนื่องมาจากการลงทุนหยุดชะงักมานานในช่วงโควิด -19 และภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลกที่เปลี่ยนไปจากความตึงเครียดระหว่างขั้วทางการเมืองโลก และการเปลี่ยนแปลง supply chain ของโลก ที่ประเทศจีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน และเกาหลีใต้ ดึงการลงทุนเข้ามาในประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกับประเทศของตัวเอง และประเทศไทยเองก็มีความเป็นกลางด้านการเมืองระหว่างประเทศ ทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นนะคะว่าการเข้ามาลงทุนในไทยจะไม่ส่งผลกระทบต่อเรื่องการส่งออกและการกีดกันทางการค้าต่างๆ ทำให้ประเทศในภูมิภาคยุโรป อเมริกา แล้วก็เอเชีย ต่างก็เข้ามาลงทุนเพื่อใช้ไทยเป็นฐานการผลิต เพื่อกระจายสินค้าไปทั่วโลกค่ะ รวมทั้งไทยเราเองมีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสมัยใหม่ในพื้นที่ EEC มีการลงทุนโครงข่าย 5G ทำให้ดัชนีโครงสร้างพื้นฐานของไทยแซงมาเลเซียได้เป็นปีแรก อาจจะเป็นรองก็แต่เพียงสิงคโปร์นะคะ มีการขยายตัวของนิคมอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมาก และการขยายการลงนามเขตการค้าเสรีกับต่างประเทศเพิ่มขึ้น ประกอบกับมาตรการดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่โดดเด่น ตอบโจทย์นักลงทุนได้ดีค่ะ จึงทำให้อุตสาหกรรมขั้นสูงเข้ามาลงทุนในพื้นที่ EEC เป็นจำนวนมาก ขณะที่ถ้ามองในเชิงคู่แข่งนะคะ คู่แข่งต่างชาติในอาเซียนก็เริ่มจะสูญเสียศักยภาพการแข่งขันไป ยกตัวอย่างเช่นเวียดนาม ในอดีตเวียดนามมีความได้เปรียบในเรื่องของจำนวนแรงงาน มีต้นทุนแรงงานที่ต่ำ แต่ละจังหวัดก็แข่งขันดึงดูดการลงทุน แต่ในปัจจุบันเวียดนามมีปัญหาการขาดแคลนไฟฟ้าแล้วก็น้ำมัน ต่างชาติเขาก็เล็งเห็นถึงปัญหาในเรื่องของระบบระเบียบราชการที่มีความซับซ้อนหลายขั้นตอน ทำให้ตัวเลขการลงทุนจากต่างชาติในช่วงไตรมาสแรกของปี 2566 ลดลงถึงร้อยละ 38.8 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ในขณะที่ไทยกลับมีความโดดเด่นค่ะ ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้น มีระบบระเบียบทางราชการที่ชัดเจน อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าไทยจะมีศักยภาพดึงดูดการลงทุนได้เพิ่มขึ้น แต่จากสถานการณ์ในปัจจุบันในแง่ของความไม่แน่นอนทางการเมืองทำให้นโยบายดึงดูดการลงทุนหลายด้านชะงักงันค่ะ อย่างเช่นนโยบาย EV 3.5 ที่ต่อยอดจากนโยบายส่งเสริมรถยนต์ EV ในปัจจุบัน และนโยบายการส่งเสริม EEC ที่ต่างชาติเองก็รอดูอยู่ แต่ก็มีเวลารอคอยไม่มากนัก ดังนั้นแล้วนะคะ ภายใน 1 ปี เราน่าจะต้องมีความชัดเจนในเรื่องเหล่านี้ เพราะหากล่าช้าออกไปก็อาจจะทำให้ต่างชาติพิจารณาหันไปประเทศอื่นแทน ยิ่งหากประเทศคู่แข่งเขาแก้ปัญหาแก้จุดอ่อนของตัวเองได้ ก็อาจจะทำให้ประเทศไทยพลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดายค่ะ หากการเมืองมีความสงบเรียบร้อยจัดตั้งรัฐบาลได้เร็ว การสานต่อโครงการ EEC ต่อไป การคงความเป็นกลางทางการเมืองระหว่างประเทศ ปัจจัยเหล่านี้จะทำให้ไทยยังคงรักษาแรงเหวี่ยงทางการลงทุน ให้เติบโตต่อเนื่องไปอีก 4-5 ปี แล้วก็มีโอกาสขยายตัวมากกว่าในช่วงที่ผ่านมาด้วย เพราะผลประโยชน์ที่ได้จากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานจะเพิ่มมากขึ้น ต่างชาติมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น แล้วก็มั่นใจได้ว่าตัวเลขการลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมก็น่าจะปรับตัวสูงขึ้นกว่าปีนี้ เห็นได้จากตัวเลขการขอรับการส่งเสริมการลงทุนที่เข้ามาเพิ่มขึ้น บวกกับมีค่ายรถยนต์ EV อีกหลายรายนะคะที่เข้ามาลงทุนใน EEC แล้วก็ยังมีบริษัทอื่นๆ อีกเป็นจำนวนมากที่ตั้งใจจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ EEC Focus นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปดีๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ